วันนี้แม่กิ่งมาอัปเดตห้องของเด็กๆค่ะ ที่แม่กิ่งกำลังทำอยู่ พอดีแม่กิ่งกั้นห้องให้เด็กๆเพิ่มอีกห้องหนึ่งที่สวนหย่อมค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้แม่กิ่งกับพ่อช่วยกันทำนะคะ เพราะว่า งบเรามีไม่เยอะ เราก็เลยต้องซื้อของมาทำเองค่ะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้แม่กิ่งจะใส่เป็นเหล็กดัด ใส่เป็นเหล็กดัดให้เด็กๆอยู่กัน เหล็กดัดอันนี้ค่ะ แต่พอดีอันนี้สีแม่กิ่งยังทาไม่เสร็จ เพราะว่า เอาอาหารให้เด็กๆกินอยู่ ก็เลยยังทาไม่เสร็จ ก็เดี๋ยวก็จะมาทาสีต่อค่ะ แม่กิ่งก็จะทาสีเอง แล้วก็เราก็จะทาโครงเหล็ก โครงเหล็กที่เป็นโครงก็จะทาสีเองด้วยค่ะ แล้วก็ตรงนี้เราก็จะเป็นประตูกระจก ส่วนข้างใน แม่กิ่งก็จะใส่เป็นไม้เชอร่าค่ะ ไม้เชอร่ากั้นขึ้นไป เพราะว่าอันนี้ที่มีอยู่เป็นบ้านอื่นเขา เราก็เลยจะกั้นในส่วนที่ของเรา กั้นแค่สองฝั่งนี้ค่ะ ใส่เป็นไม้เชอร่าขึ้นไป เพราะว่า ถึงแม้จะกั้นห้องแล้วตรงสวนหย่อมเด็กๆก็ยังพอมีพื้นที่ ที่จะได้มาวิ่งเล่นมานั่งมานอนอยู่ค่ะ เดี๋ยวแม่กิ่งก็จะทำชั้นให้เด็กๆได้นั่งตรงส่วนนี้กัน จากที่แม่กิ่งไม่เคยเป็นอะไรเลย เกี่ยวกับเรื่องงานช่าง ตอนนี้ก็เริ่มเรียนรู้อะไรเยอะแล้วค่ะ เพราะว่าต้องมานั่งทำเอง เพราะว่าถ้าพอดีที่แม่กิ่งเคยบอกไว้ว่าแม่กิ่งจะคุยกับช่าง เพราะตอนนั้นช่างเขาเอา 20,000 และทีนี้พอ เรายังไม่ได้ทำสักทีช่างเขาก็เลยรับงานอื่น มันก็เลยนาน เพราะว่าตอนนั้นเงินเราก็ยังไม่พร้อม พอตอนนี้เราเงินเรา พร้อมเราก็เลยจะให้ช่างมาทำ ช่างเขาก็รับงานอื่นไปแล้ว แม่กิ่งกับพ่อก็เลยตัดสินใจทำกันเอง เพราะว่ามันจะได้ประหยัดด้วย เพราะว่า 20,000 นี่คือยังไม่รวมประตูนะคะ ตอนนั้นที่คุยกับช่างไว้ เขาจะแค่มุงหลังคา เขาจะแค่มุงหลังคาให้ แล้วก็ทำด้านข้างสองข้างนี้ค่ะ แต่ทีนี้แม่กิ่งก็เลยมาคิดดู 20,000 ยังไม่รวมประตู เราก็ต้องมานั่งทำประตูเองอยู่ดี ก็เราทำเองซะเลยดีกว่า จะได้ประหยัด ว่างบเราเองก็มีไม่เยอะ ทั้งนี้ทั้งนั้นที่ห้องแมวเกิดขึ้นได้ แม่กิ่งเองก็ต้องกราบขอบพระคุณ แม่นา แล้วก็ป้าแอด แล้วก็ ผู้ใหญ่ใจบุญหลายๆท่านที่ได้สมทบทุนมานะคะ แม่กิ่งก็ต้องกราบขอบพระคุณที่ได้สมทบทุน มากับห้องแมว แม่กิ่งเองก็ขอให้ผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ร่ำร่ำรวยรวย สุขภาพแข็งแรงค่ะ หลังคาแม่กิ่งก็ใส่เป็นฟอยล์ค่ะ จะได้ไม่ร้อนมากจนเกินไป แม่กิ่งก็จะทำหลังคายื่นออกไปอีกเยอะค่ะ หลังคายื่นออกไปจากห้องอีกเยอะ เพื่อที่ว่าเด็กๆก็จะได้นั่งเล่นตรงส่วนนี้กัน เนี่ยค่ะ หลังคาเราก็จะยื่นออกไปจากหน้าห้อง เด็กๆก็จะได้มานั่งเล่นตรงส่วนนี้กัน ต้องรอดูกันว่า เด็กกลุ่มไหนจะได้มาอยู่ห้องนี้ นะคะ เด็กกลุ่มไหนจะได้มาอยู่ห้องนี้ เพราะว่า ตอนนี้เด็กๆกลุ่มรุ่นใหญ่ แม่กิ่งก็จะเอาไว้ในนี้กัน ก็จะอัดไว้ในนี้กัน เพราะว่าเราไม่มีพื้นที่ เพราะว่ากลุ่มนี้จะมีไม่ถูกกันกับรุ่นเล็กข้างใน ก็เลยต้องแยกค่ะ บางส่วนก็จะเอาไว้ในกรง เนี่ยค่ะ ทองกวาวนอน ทองสร้อย ทองสุก เดี๋ยวแม่กิ่งจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ ว่าเราทำถึงไหนแล้ว ทำอะไรยังไง แต่ก็จะพยายามเร่งให้เสร็จภายในอาทิตย์นี้ค่ะ ไม่รู้จะเสร็จหรือเปล่า เพราะว่าถ้าไม่เสร็จก็ไม่ได้เหมือนกัน เพราะว่าแม่กิ่งก็ไม่ได้ทำงาน ต้องรีบทำให้เสร็จ แม่กิ่งก็ต้องกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านนะคะ ที่ได้ช่วยเมตตามา สมทบทุนมากับห้องแมวห้องนี้ค่ะ กราบขอบพระคุณค่ะ